น้องเมย์โอ้ยห้องน้ำห้องงามแต่แม่บุญว่าเฮาบ่อยากเข้าเด้อเอ้า
คือว่ากงกุอันหอมๆเนาะบัดอันส่องเบิ่งผัดกว้าง
ฮะ มันมาส่องบ่ได้กว้างติพอดีนี่
วันนั้นเบิ่งคือวันน้อยๆหนึ่งว่าซั่น
เออ เออเฮาเดียวไกลมันคือน้อยเด้ พอดีบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีคักเนาะ
ลุงน้อยเพิ่นว่าบ่เห็นบ่
ใหญ่ล่ะ ฮะ
ให้หนึ่งเลยเพิ่นว่าให้
บ่อนอาบ
เออหนึ่งให้เลขหนึ่งลูกน้อยว่ะงามให้เลขหนึ่งลูกน้อยว่ะ
หนึ่งเลยลุงน้อย
งาม
โอ้งามงามว่ะ
บ่อนหนึ่ง
บ่ให้ศูนย์บ่ให้หยังให้หนึ่งว่ะ
อืม
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อได้เวลาเนาะผู้เดียวเห็นทั้งสร้างเพิ่นเทกันเปื้อนเฮือนสาวฝนอยู่ก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะอ่ะจังใดก็เข้าไปให้กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เปิดคลิปอยู่ทางเฮือนน้องเมย์พี่แหละเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวสบุญสีพาพี่พี่น้องไปอัปเดตทางเฮือนสาวฝนเนาะทางสร้างเพิ่นกำลังเทกันเปื้อนอยู่อ่ะหลังจากฝนตกเซาว้าโตถึงฟ้างามแท้นี่เอาท่านใช้เรียบร้อยที่สาวฝน
แม่นใส่แล้ว
อื ม
ใส่แล้วสองสอบสอบหนึ่งสี่สิบพัน
อืม ฮะ
สอบหนึ่งสี่สิบพัน
สองสี่สิบพัน
แม่นอยู่บ้านในสี่สิบห้าไปซื้ออยู่บรรทัดสี่สิบพัน
ว้าโต
อ้าวว่ะมันแพงกว่าอยู่แถวในเมืองอีกเนาะ
บ้านข่อยน่ะสามสิบห้า
แม่น
อืมเพิ่นนอนพี่บ่คืนนี่
แม่นนอนที่
อื มสบายดีเด้อแม่ตู้
บ่ได้ยินเลยจ้ะ
จ้าโอ้เรานอนนำคืนนี่ติ
แม่น
โอ้บ่อย่าเรา
อืม
สบายดี
อืมสบายดี
ฝันดีบ่นอนคืนนี่
ฮะ
ฝันอยู่บ่
จะว่าอะไรปวดกระโตเบิดคืน
บ่ได้ฟังนำ
บ่ได้นอน
เอ้า
อืมมันปวดเบิดอัน
เอ้าเป็นหยังคือปวดกระโต
เอาอันตกอ่างตก
ตกอ่างไสอะน่ะ
เอาเราไปเอาน้ำอยู่อ่างหั้นเด้เอาน้ำมาใส่แล้วทะลาด
โอ้ตก
ตักน้ำอยู่อ่างแล้วย่อย่อขึ้นอันบ่อนอันคานสูงๆบัดสิลงมาผัดวิทย์จักขี้หินอันนั้นแล้วลงเบิดเลย
โอ้โก
ทั้งคนทั้งขู่
คือบ่ให้ลูกชายไปเอา <laughs> คันแบบนี้นี่แม่นยาอยากบอกยากนายบ่
สองเทื่อลงน่ะเจ็บตอนนี้น่ะบ่ได้เจ็บเด้
ลูกชายใหญ่ผัดอันไปเฮ็ดเวี
มีมื้อ
โอ
ยกยังแต่ผู้น้อยหั้น
อื่น มื้อหน้ามาแล้วมาเจ็บบาด
้ เจ็บคิงบัดนี้
ฮอดมื้ออื่นมาแล้วเจ็บบาดเจ็บเบิดนี่เจ็บตับเอิกนี่
อืมเจ้าเจ้า
แล้วก็ตุ้ยเนาะลง
เจ้าคือบ่ขอกินยามซะล่ะ ยาแก้ปวดนำเช้าล่ะ
กินนะกินยา กินยาปลาร้าเนี่ย
ไข้แน่ล่ะบ่ไข้แน่แหละ
ถ้าไข้แน่แล้ว
โอ
หัก้
<laughs> กะบาปกะเบาะเลา <laughs>
ว่าแล้ว มันเจ็บหลาย เมื่อวานนี่ก็ตกคันไดเองดิ
อ้าว
มีแต่อันตก
ซ้ำเบิด
โอ้เมื่อคืนนี้เพิ่นนอนนำเจ้าติ
มีแต่แนวเจ็บยังวะ
แม่น
ระวังแหน่ไปก็ได้
ไม่ใช่ลงคันไดนั่น บ่อยากขึ้นได้หัวคันไดในเฮือนนี่อันอันนะ ไม่ใช่ขึ้นไปจนได้คลานขึ้นจังซี่มันแบบว่า
อ๋อ
มันมึน
บ่มึนตีน
แบบบ่เมื่อมันคือกระดูกมันสิหักนี่แหละ
อืม อืมแต่ว่าเราเป็นเบาหวานไปจักเนาะ
หรือว่ากระดูกพลอยบ่หรือ
แม่นอันนี้คือว่า
เซาแล้วบ่เจ็บแข้วน่ะ
ก็ให้เซาบ่เซาดอกเพราะว่ามันเป็นแขวแตกนะนี่คือไข้
โอ้มันเป็นแตกครึ่ง
มันแตกครึ่งแล้วมันเจ็บอะ
ย่ำยากแข้วแตกครึ่งเนาะ อืม
เวลาเราหย่ำมันนั่นอันนี้มัน
อืมมันเคืองแล้วเนาะแข้วแตกเครื่อง
ซูนไปแล้วมันก็เจ็บ มันกินยาระงับใส่
ฮะ เออ <laughs> ยาระงับใส่
เช้าซื้อยาอั่น ยาหยังยานอนหลับกินแล้วมีแต่ก็อยากนอนอยากนอนก็อยากนอนจัง
เอายาละยาระงับเส้นประสาทเลยยาระงับเส้น
ไปจังได๋ก็อยาก
โอ้
ประสาท
นอน
อย่าซื้อให้เรา
แม่นเพราะว่าผู้น้องว่าเฮ็ดได้ว่าจังสิให้เราเซาเจ็บมีแต่ยานอนหลับมาแล้วเราว่ะเราบ่ได้นอนเบิดคืน
<laughs> ก็เลย
เหมือนสมนไปก็ไปซื้อยาแล้วมื้อน่ะไปซื้อยาแก้ปวดยาต้านเชื้อยานอนหลับ
เออก็เลยกินแล้วเราได้นอนบัดนี้
แม่น
อื
ไปซื้อยาระงับมาให้แม่กินโลโลกินบ่ได้ก็นอนเบิดมื้อเลยเอ
ม <laughs>
เดี๋ยวยายได้ก็จมเจ็บ
อย่างไปก็ยังอยากนอนอยู่เฮ็ดได้ซะ
เออเออ
โอ้ยว่ะ
เดี๋ยวเจ้านอนบ่หลับเขาก็ซื้อมาให้กินแล้ว
มันบ่แม่นว่ายาดีแก้ปวดยา
<laughs> อย่านอนหลับ
ยานอนหลับ
<laughs>
ไปเฮือนนำโมอันนี้ก็หลับนี่นะฮอดมาฮอดก็ยังนอนก็ยังหลับ
เดี๋ยวจะ
เฮาเฮากินยาอันนั้นเนาะมันกล่อมนอน
แม่นเพิ่นให้กินมื้อละเม็ดเท่านั้นได้เพิ่นให้กิน
อืมเพราะว่าเรานอนบ่ละบ่ได้มันเจ็บ
แม่น
ก็เลยเอายาเรากินให้เรานอน
เอายาต้านเชื้อยาแก้ปวดให้กินเพิ่นก็ยังว่ายังเจ็บอยู่ห่วย
เออเออๆเออ
มีแต่ยาระงับหั้นแหละผู้น้องว่า ซื้อยาให้เราเด้อว่า
เออ
มันจะพาเราไปถอนแขวว่ะ
นี่แหละก็ไข้แหน่มันหย่ำได้
อื
โอ้ยว่ะ
แน่นอนหนึ่ง
ม
มันคัน
บ่ได้ว่ะ
ปวดอยู่มันยังคัน
อือๆๆ มันแข้วแบบเราหยำแนวแข็งมันแตกครึ่งเนาะ
แม่น
อืม
แต่เบื้องหนึ่งผัดแขวออกแล้วเบื้องนี้ผัดยังแต่เบื้องนี้เบื้องนี้ผัดแขวแตกบัดนี้เพิ่นหยำหยังก็บ่ได้
อืม อืม แตกแล้วหลุดออกโลดไคอยู่เนาะนี่แตกหั้นบ่หลุดออก อ้าวสร้างก็เทสิแล้วแหละ เออไคอยู่ดอกมันบ่แดด ถ้ามันแดดพอแรง อือ เรียบร้อย
เพิ่นเฮ็ดสองคนก็ไวๆเด้
โอ้ยสองคนก็ซ้ำฮอดสี่ห้าพู้นเลาเฮ็ด โอ้ ไคอยู่ตอนนี้มันบดแหน่แหละฝนตกเนาะอากาศมันก็ไคแหน่หน่อยหนึ่ง อืม ใครอยู่ดอกห้องน้ำห้องหยังก็มีบัดนี้ อยากอาบอยู่ห้องน้ำก็เอาถังเข้าไว้เปิดน้ำใส่เอ็ดดี้ เปิดน้ำใส่ถังผู้ก็อาบน้ำอยู่ห้องน้ำผู้สำบาย
มันมีกระพุ้ยยางไงค่ะแบบว่าบ่ถ้าก่ออ่างกระพุ้ยยางแบบมันบ่เป็นขี้เหมียงคันกระพุ้ยเหล็กเป็นขี้เหมียง
เออ อืม อา อืม
กระพุ้ยยางใส่
ถ้าเอาตัวนี้เข้าไปใช้ก่อนก็ได้ก็อยากอาบน้ำอยู่ในสำบาย
เอาไปทางหนึ่งทางหนึ่งก็เอาไว้ใส่เนาะ
เออ เราใช้ถังน้อยก็ได้ไว้
โดย
เลี้ยงอันใดก็ยากอันนั้นเลี้ยงไก่ก็กิน เลี้ยงแป้ก็กินบักพริก พี่ป้าพี่เพิ่นเทกันเปื้อนสิแล้วเลยเด้นี่ ลา รายงานฝนตกห้ำมายอดก็ได้ ฟ้าเอาไว้มันแล้ว <laughs> ฮะ เจ้าอยากให้มันตก
เจ้าบ่ย้านเมื่อบ่เจ้าพลาดบ่
เจ้าว่าย่านเป็นขี้ตมบ่ ขี้ตมทางยากได้
ยากแต่ในนี่แหละ
เออบัดวิทย์แล้วก็บ่ยากติ ทางยางจนฮอดตะหน้าเฮือนติ
แม่น
สบายได้บ้านบ่ยอด
ทางหน้าหน้าเฮือนมันยังคนกรีดครับ
โอ้ตะหน้าเฮือนนะ ข่อยรถคองสิได้เที่ยวคอนกรีตบัด บ่แล้วจักเที่ย ยันบ่ได้เที่ยวดอกบัดนี้ได้ ยังบ่ทันครึ่งซ้ำ ว่าปีนี้โอ้ยฮอดเฮือนข่อยแน่ของไผว่าก็ฮอดบ่ฮอด อืม ห่างจากหัวสองเมตรหกสิบบัดนี้ แข็งไว้แท้เนี่ยแข็งละ อืมแข็งไว้เลย เรียบร้อยละ โอ้ยัง โอ้ผูไก่ หนึ่งสองสาม เหลืออยู่สามคุม เหลืออยู่สามคุม เหลือสาม ยังสามคุม แม่น เหลืออยู่สามคุม อ้าว เหลืออยู่ นะ <laughs> คือรถมาได้เนาะย่อแข่งสิบ่วิทย์ได้แล้ววะ
หินอันนี้พอดีเนาะงามๆเนาะหินอัน
ฮะ แม่น โอ้ย นำเฮือนแม่น้องมวยน่ะ ส่ำกำปั้นกับปั้นนี่
เด้ตัวนี้ก็ใหญ่คือกัน
แม่น ช่วงก่อนน่ะก้อนใหญ่ มารอบหลังนี่งามก้อนน้อย อืม มันเอามันแดดหลายเนาะเดืองเบิดพู้
อืม
อืม
ตอนขึ้นทำอิฐเนาะมันงามๆ
แม่นตอนเกิดทำอิฐงาม อา
อย่าฮ้องสิวะ
น้องเพิ่นสิตื่นแล้วติ <coughs> อา คักบ่ ฮะงามอยู่บ่ <laughs> จนได้ว่าโอ้ยเห็นมันงามบัดบ่อยากเข้า
ตาย
น้องเมย์โอ้ยห้องน้ำเฮางามแต่แม่บุญว่าเฮาบ่อยากเข้าเด้อเอ้า
เห็นแต่วิทย์คือว่ากงกุอันหอมๆเนาะบัดอันส่องเบิ่งผัดกว้าง
ฮะ มันมาส่องมันกว้างติพอดีนี่
วันนั้นเบิ่งก็บ่น้อยๆหนึ่งว่าซั่น
เออ เออเฮาเดียวไกลมันคือน้อยเด้ พอดีบ่น้อยบ่ใหญ่พอดีคักเนาะ
ลุงน้อยเพิ่นว่าบ่เห็นบ่
ใหญ่ล่ะ ฮะ
ให้หนึ่งเลยเพิ่นว่าให้
บ่อนอาบ
เออหนึ่งให้เลขหนึ่งลูกน้อยว่ะงามให้เลขหนึ่งลูกน้อยว่ะ
หนึ่งเลยลุงน้อย
งาม
โอ้งามงามว่ะ
มันบ่งามเนาะ
บ่ให้ศูนย์บ่ให้หยังให้หนึ่งว่ะ
อืม
<laughs> อ้ามันก็งามคือละว่าแหล้วเนาะ
อืม
อืมคัก บ่น้อยบ่ใหญ่บ่สูงบ่ต่ำแบบ พอดีหั้นนะอืม อืม
อดีแห้งมักแท้ๆได้อันมักเข้าห้องน้ำมันกระเด็นใกล้เฮือน
เพื่อเพื่อแล่นมาแล้วพู้ระวังเหยียบเหล็กตะปูเด้อล่ะ
อาจารย์คนใดหั่นแฮะ เออ
เออ
จะเข้าห้องน้ำ
เออ
<laughs> นี่
อาบน้ำก็สำบายบัดนี้ยามหนาวก็ลมบ่พัด
เอาว่ะ ไปภูเขาป่าพุ่นลูกบ่บ่เขาจะเข้าห้องน้ำ
<laughs>
จะเข้า
ระวัง
ให้เพิ่นโป้อันนั้นก่อนมื้อแลงนี่
ห้องน้ำ
เออ
จัดการโลดมื้อแลงนี่
เออเอาโลดให้มันพิวโลดให้มันพิว <laughs>
โอ้ยอย่าพาวยังยังบ่แล้ว ขายอีแม่
แล้วแล้วอยากเหี่ยวก็เหี่ยวโลดแหละ
แม่ยังสิเอาถังเอาเนื้อเข้ามาก่อน
อืม เออ
แรงไปนอนนำไปเฒ่าเด้อมื้อแลงเด้อ
ฮะ อิ๊ว
ไปบ่นอนนำไปเฒ่า
มันคือสิแง้นแม่เฒ่าแล้วเนาะเมื่อคืนนี้แม่เฒ่ามานอนนำเป็นจั่งใดล่ะ หึ ดีใจให้เลามาอยู่นำบ่ หึ ให้บ่แม่เฒ่ามาอยู่นำ
เอาแม่เฒ่ามาอยู่นำบ่
อืมนึกหัวมาอยู่นำคักแล้วเนาะสะพลเนาะไปทางใดก็สำบายเนาะ อืม
<laughs>
คันว่านั่นก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้เพิ่นแล้วมาเอาลูกให้
อืมคันลูกสาวให้มาอยู่นำเลยก็สิมาอยู่บ่
ฮะ
คันลูกสาวให้มาอยู่นำเลยสิมาอยู่บ่
ก็ไปๆมาๆนี่แหละเฮ็ดได้ห่วงทางนั้นแหน่ห่วงทางนี้แหน่ ทางนั้นก็ยังบ่ได้มีลูกมีเมียเด้ลูกชายสองคนทาง้นั้น
ทางพุ่นก็ โอ ลูกชายหล่าสองคน
เออ
คันสิมาพี่ผัดห่วงพุ่น
ยังเท่าน้อยกับอันเท่าเพชร
อืม
ค่ะเออเขามีครอบครัวเบิดก็บ่ได้ห่วงปานใดดอก
อืม
อยู่ในหั้นก็
ห่วงเขาเนาะ
คันบ่มีแม่ก็ส่ำเป็นเรือนร้างอันนั้นนะ
อืมคันบ่มีแม่ก็ซ้ำมันนั่นแหละเนาะก็แม่นอยู่
ก็เที่ยวไปๆมาๆจั่งซี้แหละ
คิดฮอดก็มาพี่แน่นอนพี่แน่เนาะ
เป็นห่วงเบิดซุคนลูกน่ะทางนั้นก็เป็นห่วงคือกันก็เฮ็ดได้ใดซะมันหลายคน
เออ <laughs> ลูกหลายเนาะ
มื้อนี้ก็มื้อวานนี่ก็ไปดิ้นนำเพิ่นก็ไปอนามัยให้เพิ่นเก็บแก้วเพิ่น้ถิ่มแก้วสาด
โอ โอ้เฮือนนางโมบ่
นางโมน่ะเออไปเก็บเก็บใส่กระสอบเมี้ยนให้
เออไปซ อื
มื้อเช้านี่ก็ไปต้มบักสาลีช่วยเพิ่น
มๆๆๆ อืมต้มหมักซี
ให้ได้กดตั้งแต่โทรศัพท์นี่
มาแล้วบ่ไปซื้อหมักซีรีขายหมักซีรี
เออยัง
โอ้คือมาค่ำแท้
สาลีกระสอบหนึ่ง
อืม
แม่ต้มให้คุ้มให้เพิ่นไปนะเออ
<laughs>
อาบน้ำซะก่อนจั่งไปว่ะ
เออจะขายเออๆๆๆ
ก็อาบน้ำอาบในแล้วก็จั่งไป
เออ เออเออๆพู้ทางสะฝนเลาขนไม้อันแป้นไปให้น้องเมย์แหละโอ้เหลือสองคุ้มบัดนี้
คนก็ดีใจเฮ็ดได้
แม่นๆๆ
ไปก็ได้
อืม แม่นดีใจนำเนาะลูกได้กะเหลืออยู่สองต้นแล้วว่าอ้าเด้อ
เดี๋ยวฟืนก็ยังหลายแท้ๆนี่เก็บได้
อ้าวฟื้นแล้วนี่เฮาว่าเป็นฟืนได้นี่อืมช่วยลูกเนาะอืมอ่ะเทกันเปื้อนแล้วแล้วเหลืออยู่สองคุมตอนนี้เดี๋ยวเราสิกลับเมือไปทางเรือนน้องเมย์ก่อนเราก็ได้ไปเบิ่งทางลูกสาวก่อนต้มผักขี้เหล็กแล้วล่ะบ่ป้าอันนี้ตื่นอันนี้ตื่นน้ำฝนไว้ว้าวดีโอ้โอ้โอ้ถูกน้ำฝนได้ซื่นขึ้นมาเลยบาดนี้จ้อก็โอ้โอ้โตงามแล้วงามแล้วงามแล้วอืมโอ้เห็นแล้วก็อ่อนซ้อนเด้หมักพริกหมักเขือเฮ็ดหยังเด้ลูกสาวข่อยบัดนี้ฮะ
สบายดี
เด้อสบายดี อ่าช่วยเข้า
โดย
บ่พักกระโดน โดนน้ำแต่เด็กพักกระโดนขาว อืม โอ้ยยายนาง
โดย
ได้จักห่ออีกล่ะ
มื้อนี้กับมื้อวานนี้ก็ได้ซาว
อ๋ออันนี้บ่เต็มถังกี้นี่
โดย
โอ้ยกระบะกระเพาะเต็มถัง อืมเล่นกันไปขาย ฮ่าเด้อ
หาเพิ่มกับขี้เหล็กอีกเด้
อืมใช้ขี้เหล็กต้มแล้วแหละ
แล้วแล้ว
อืมแช่น้ำไว้บ่ตอนนี้ เออหยินน้ำออกแล้วก็แช่น้ำไว้ซะก่อนแล้วก็ อ่านี่ ผักขี้เหล็กเพิ่น ของขาย จืดแล้วบ่ อื
สามน้ำได้นี่
ม สามน้ำเลยบ่มีกินบ่มีอายเลย ตอนนี้มาเข้าตอนนึ่งข้าวตอนนี้ ได้ยังกินแรง
มีถั่วไข่กิน
เพื่อใครกินโอ้ปงกับเจือนี่ล่ะ
บางเทื่อกะ บางเทื่อกะ
อืมผักกระโดน
ขั่วหมูใส่ผัก
อืมหัวหมูใส่ผัก
แล้วก็
แนวใดมันแซ่บก็เฮ็ดกินอยู่ผู้เดียว อืม
เออ เราเอา
ฮะ
เราเอากระซามกวบแล้วมันก็อุ่น เออแบบ มันอันนั้นมันเหนียว
ทางเด้อแม่สิบอกเอาเอากระซ้ำตักน้ำใส่แล้วตั้งย้านหมดตึกเข้าเจ้าคือสาวโมเด้อลูกเอ้ย
บ่มี บ่มีแหละ
อืมดีแล้วมันบ่มี อืมขี้ง้อเด้มะเขือเป็นนี่อย่าแต่อุ๊ยด้านใหญ่ที่อยากขายดิเนาะ เออ อันไม้ขะหล่อขะเลนี่เป็นฟืนได้อีหลาย อืมงามแท้อันนี้โอ้ โอ้โซ คักๆๆๆอืมใส่เพิ่นมัดของขายเพิ่น ผักกระโดน
เราเห็นต้นผักกะโดนหลายหลาย
อยู่ไส
แถวป่าน่ะ
ป้าพี่ปงแล้ว
เรา เราพันให้มันแตกยอดเดะ
อืม
มันเป็นยอดแกง
เพิ่นพวกอันนั้นอันนี้มันเป็นผักธรรมชาติเด้ มัดก่อนจั่งเกียนลูกหล่ะ เฮามัดมัดแล้วเฮาจั่งเกียนมันจั่งงามอืม เออเฮามัดมัดแล้วแล้วเฮาจั่งเจียนบัดนี้เออ อืมจั่งซั้นล่ะอืม
สามเลย
สิเจ้ามัดมาเจ้าเอาใบอันพี่เจ้าเอาใบให้เบิ่งสิบอกอ่ะบักหล่ามาจับกล้องหน่อยลูก ฮะ
อันนี้ผักกะโดนขาว
ผักกระโดนขาวนี่สิแซ่บกว่าผักกระโดนแดง
ผักกะโดนขาวหลายหลายนี่
อืมผักกระโดนขาวนี่กินมันสิบ่ฝาดแรงเบิ่งสิบอก เจ้าเฮ็ดมัดใหญ่ส่ำใด
มัดเดียวแล้วปะ
มัดเดียวบ่มัดจักพัน
โดย
นี่สมมุติเจ้ามัดเนาะอันนั้นก็ติ้วบ่มัดนะ
โดย
ใช้หนังกระติ้วออกมา อืม เออ นี่จะมัดไว้ซี่เนาะ พอบ่นี่ สองอันก็พอแล้ว นี่บัดนี้เจ้าก็ตัดนอกสิมันจะงามบ่
ได้อยู่ดอกสองพัน
น่ะเห็นบ่ มันก็งามเนี่ยจะตัดก่อนบัดยามเจ้ามัดมันก็บ่พอดีนี่บ่อ่างามวางขายอุ้ยผักกระโดนดีล่ะงามแท้นี่นะคือคนขายแท้ <laughs> ผักกระโดนโตน้ำแต่เลิกพุ่นน่ะ เห็นบ่นี่ของขาย เอาตัวนี้ยังอยู่
อุ้ย
โอ้ เบิดเลยได้นี่เห็นบ่ เอาเอามารวมกันก่อนไปหวดน้ำไว้เด้อบัดนี้ให้มันซึมตัวนี้เพิ่นเกียนแล้วตัวนี้
โดย
บัดนี้เดี๋ยวมัดก่อนเด้อ
โดย
เฮามัดแล้วแล้วเฮาจังตัดมันจังเพียงกันมันจังงามมันจังดูสวย เห็นบ่นี่บ่ สวยเลยเด้นี่เห็นไหม งาม
สองพันก็หลายเดะ
บ่มัน สองพันบ่ เพิ่นไปลาบร้านอาหารเพิ่น อืม เออเตรียมของขายอ่ะใส่ใส่ไปมื้ออื่นใส่กระสอบบ่
เอาใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยางเออถุงยางใหญ่
โดย
ใส่ถุงยางใหญ่ไป อืม
โดย
อืมอืมอืม เฮ็ดไว้มื้อนี้เฮ็ดกินไว้พวกมันยังมีไฟ เฮ็ดกินแล้วแล้วอาบน้ำบ่บัดนี้ ฮอดพักเอออันนี้มันใส่บ่ได้เลยบ่บัวนี่แม่ ฮะ
ใส่ไม่ได้เลย
เป็นจั่งใดอะ
เดี๋ยวจะเฮ็ดของกินก่อน
เช็ดของกิน
หดผักดีกว่า
อืม
เออ
หือ ยังล่ะ หือ
ไม่เข้าลืมเหรอ
อ่าผักอีตูงามอะลีพี่ รดน้ำทุกมื้องามอุ้ยแกงเห็ดปวกเด้คือสิแซ่บ อืม อืมอืมยังไงฮะ รดผักเลย เออเพิ่นรดผักไปเบิ่งก่อน อืม เออเจ้าก็เอาหลีกเจ้าเลยลูก เออจังซั่นแหละ เบิ่งแน่บัวเพิ่นแตกสะฝนเด้ <laughs> เออเจ้าก็เอาหลีกเจ้าของ เออจังซั่นแหละเออทั้งสะฝนเพิ่นเอาแป้นมา <laughs> ฮะ
ไม่บ่ มันเปียกหมดละ
เอ อยังสิอาบน้ำอยู่ มันไข้กว่านั่นอีกนะฮะ อืมอาบน้ำเลยเออจังซั่นแหละ อืมเอาหลีก อ่ะคือบ่เป็นใส่ผักเออเอ้าเอ้าเอ้า
เอ้ยเอ้ย
เอ้า สีบัวแตกอืมลองเบิ่งเออจังซั่นแหละเจ้าก็ย่างไป ฮะ อืม
เผื่อโฮดผักพัก
อืม เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบัดนี้ อื้อให้เพิ่นเรียนติ
จะบอกว่า
เออ เออ <laughs> เขาบ่มีขายบ่อยู่ตลาดสวรรค์ไซอั่น เออถามเขาโลด อัน ผักบัวว่าสิฮ้านเขาขายอะนะแต่ว่าถือกูเซโนบ่จักอูเซโน ลองถามเบิ่งเฮาหดผักมันจัง แหน่หดแล้วก็อาบน้ำ อืม
คือว่าเห็ดแบบนี้นะมันยัง
โอ้น้ำมันไหลกายได้เจ้าต้องขุดได้นี่ไปป้านไว้อันสิได้เด้ ขุดนานพักวันนี้เจ้าเห็นบ่นานพักสะสน อืม อืมเอาไปวันนี้ผักหอมบัดนี้ อื
ว้าวเบียกมาเลย
อ เปียกหมดเลยเฮ้ย
บอกมาเขาเขาเขาเบียกมันจริงๆยัง
ว่า อ้าหดทั้งผักหดทั้งคนบาดนี้
จะเบิ่ง
เออเปียกทั้งคนเปียกทั้งผักโอ้เตอ
โอ้คักอี
อืมอืมอืม หดน้ำน้ำแลนกาย เปียกทั้งคนเปียกทั้งผักนี่ดิ ผักเทียมป่งอยู่บ่มี บ่มี ไปสิไปเสียบไผให้น้องแน่ ดูนี่เด้ผักหอมเพิ่น เอาขี้ฝุ่นมาปกใส่ในได้ลูกหล่ะขี้ฝุ่นที่เจ้าเอามาน่ะเอ้าเฮ้ยคอยแน่จะได้ก็ล่ม
โอ้เจ็บเด้ เอาเอาขี้ฝุ่นมาโปะใส่
คันยามฝนเฮาจังเฮ็ดนานแบบนี้คันบ่แม่นยามฝนนะเฮาบ่ให้มันในนี่เฮาขุดออกก่อนจังยำอืมอ่ะปล่อยเพิ่นหดผักหดมีเฮาก็สิเมื่อบ้านเมื่อซองก่อนบัดนี้
โดย
ให้ทั้งน้องเพิ่นเฮ็ดเวียก นั่นตามเพิ่นโอ้นี่เด้ผักบัวที่เฮาเอามาจากสะพล มันเป็นผักบัวใหม่มันเลยนานขึ้นมันบ่คือผักบัวเก่า อ่ะโอ้อืมน้องเอ้ยเนาะอาจังได้คลิปนี้กลับบ้านกลับซองก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพ้อกันมื้อหน้าพุ่นแหละแม่กลับก่อนเด้ออีหล่าเด้อ อ่า อ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโดยสบายดี โอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิกลับบ้านกลับซองก่อนแวะมา เพิ่นหดผักหดมีเพิ่นเนาะอาจังใดก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี